ใช้งานได้จริงนะครับ แรงอยู่ โอเค มีนี่ มีช่องดูแบตด้วย นี่กดตรงนี้ นะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ที่มากับตัวนี้เลยนะ นี่เดี๋ยวลองใส่ดู ติดแล้ว ติด พอตัดไปสักนิด ติดดับ ไม่แรง เนี่ยดับแล้ว อะไรอ่ะ ไหนอ่ะ นี่แบตเตอรี่ตัวเก่า ตัดไปสักพักหนึ่งตัดดับ <coughs> มาดูตัวใหม่นี่ นี่ JIAPU เป็นแบตเตอรี่ 21700 นะครับ นี่ แบตตัวใหญ่กว่านี้ รุ่นใหม่กว่านี้ อันนี้เป็น 18650 แบตเตอรี่ดูขนาดคนละอย่างเลย นะครับ ขนาดคนละอย่างเลย ผมมาลองเปลี่ยนดู เนี่ย ครับใช้งานได้จริงนะครับ แรงอยู่ โอเค มีนี่ มีช่องดูแบตด้วย นี่กดตรงนี้ นะ มีช่องดูแบตด้วยนะครับ ดีเลยนะครับตัวนี้ 10 เซลล์นะ นี่จะเป็น 10 เซลล์แรงกว่าอย่างนี้แน่นอน อันนี้ตัดไปงอกแงกงอกแงกเนี่ยดับอีกแล้ว น่าเบื่อ แบตที่แถมมาแต่ตัวเครื่องเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นนะซื้อตัวเปล่าแล้วก็มาหาซื้อแบตแบบนี้ดีกว่า คุ้มกว่านะครับ คุ้มกว่าซื้อไอ้แบต กระป๋องอย่างเงี้ยนี่ ได้เรื่อง เนาะ ไม่ได้เรื่องเลยจะช่วยอ่ะเอาดิ เรียกไปช่วยไป สวยป่าวะ สวยป่ะไปดูไหม เคี้ยวเคี้ยว